ที่เด็ดมื้อนี้ที่เด็ด
ว้าว อาหารแรงบ่คุณแม่เนี่ย
แม่นจ้ะ ตำแจ่วมะเขือเลนกระดูกเสือโกพิษ
ติดตามด้วยครับ ย่างกระดูกเสือแซ่บๆเนาะคุณแม่เนาะ
ซี่โครงเสือ
รายการผมมือนี่บาดนี้เฮาสิมาตำแจ่วเด้อคุณแม่มา
ดีละ จ้า ตำแล้วเฮา มีไฟได้แล้วเฮาก็สิมาตำแจ่วจ้ะ
กินกับ ซี่โครงเสือย่างเนาะ
ตำพริกให้มันแหลกจังหน่อยก่อน
เฮาจีเอาเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
มันค่อยสิหอม นี่
กระเทียมต่อ
กระเทียม ว้าว ปรุงเลยคุณแม่
กะต้มไปกะนัวนัวจังน้อยเถอะแล้ว ตรงนัวจังน้อย บีบมะนาวใส่
หน้าลงไป
จ้ะต้องค่อยซีมซะกัน
จัดรสชาติให้มัน จัดๆจังหน่อย
โอ้แกนดีแท้เป็นตะกำของตุยดีแท้ ก็ต้องซีมเบิ่งเอาตัว <laughs>
ครับว่า
ทาน
สวัสดีครับโอ้ยมืด
สวัสดีจ้า
ฝนมืดฟ้ามาแล้วครับผม มาเด้อมากินข้าวน้ำกัน
ย่างกระดูกเสืออยู่ร้านว่าจะกินเขาอยู่ร้านฝนมืดมา
ป๊า ดโถ
เปล่าเก็บใส่กระมังแลนเข้าบ้าน
ยายนุ่งเราคือมาเฮ็ดคาเกนเนี่ย ได้เอื้อ
<laughs>
มาพี่น้องมา
ไปยัง
โอ้ยนี่แหละผมก็ยับตัวของผมดอก
บ่
ผมบ่ถนัดแหม ได้โย่แต่เต็มพิกัดตัว
อ่ะ ซอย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 
เอามาโอ้ย
ซอยมา
มีดของไปของมันนี่เห็นบ่เนี่ย
บ่
ของไปของมัน
<laughs> เดี๋ยวน้อง
ห้ามยุงกันห้ามยุงกัน
ขอลุยแจ่วก่อนเถอะ แจ่วแซ่บๆแจ่วบักเล่น
ป๊าดโถ เนื้อเสือ กินปาน อยู่มองโกเลีย พักเขาพังเลยเนาะ ตาย
มานี่
ว่าบ่ต้องลุกคุณแม่ มันบ่อันนี้เนาะ บ่โอ้นี่เด้โอ้ยเฮาลงไปหลุมของใหญ่บ่เลย เอาวาง มีเวลากินข้าวนำกัน เห็นบ่
นี่ละ <laughs> เห็นน้องเสือตอนนี้ <laughs> ควรนะ ฮะ จังหน่อยบ่ต้อง
โอ้ แจ่วเลย
มาใส่น้ำมันนี่
จากตัว
ว่างใส่น้ำมันนี่ <laughs> นี่ละ เดี๋ยวบาแห้งเด้อ ว่าสิซอยมาตลาดซอยบ่ทัน
เป็นหยังคือเอาเมนูนี้ ที่แหล่ง ก็จะเอาให้ ซี่โครงเสือน่ะ ก็จะเอาให้ มันก็เลยได้มาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แซ่บอยู่
เห็นไผเห็นมันหล่น
กินอ๋อกินอ้อมมาได้แล้วนะเรียกว่าเดี๋ยวมาอ้อมนะ ก็เรียกว่า แม่เขาอยากกินลองเบิ่งเนี่ย เห็นอยู่ในคลิปก็เจ้า ประเทศมงโกลกกอเรียกให้เจ้าคือเฮ็ดเป็นแต่กินได้
มันก็แซ่บอีกอย่างนึงมันหอม
แซ่บ ย่างไปเจ็บอยู่ลูกค้าถามซื้อ กับ ย่างแต่ซี่โครงหมู เนื้อบ่ย่างให้นะครับผม อันนี้เพิ่นเอาให้ก็เลยเอามา ย่างกินได้ซื่อ ซี่โครงเสือย่าง มันเป็นเนื้อติดมันครับ มา
ก็แซ่บดีเด้ล่ะ น้องบ่ใส่เม็ดดอก แขวยายน้องนี่ล่ะสินำเลย
กินแบบนี้มันต้อง ลุยเลยตัว
มีดซอยก็ได้เลย
ใส่ได้นั่นเนี่ยเว้ย ผมซอยไม่แม่เอาเนี่ย เอาเนี่ย เจ้ายังแม่
โอ้ จำแจ่ว
กินเหลือมือเนาะก็ซื้อเส้นร่อนมาใส่เด้อ โอ้ยครับ กินที่ดอกแล้วนะ
มันหอมเนาะ
น่ะ แต่ว่าต้องพกมีดไว้พกมีดมันได้ เป็นของมัน
ปากมันหยาบๆ
อันนี้เฮ็ดเพื่อความเพลิดเพลินนะ ไม่ได้เป็นอาชีพในการกินแบบนี้เด้ ลาบก้อยครับแม่นถนัดด้วย เพิ่นให้วัตถุดิบมากกันเลยลุยเลย ขันแม่นบ้านเฮาก็ออบนั่นแม่นเนาะเนาะ หวนสับ
ต้มเปื่อยก็ได้
เนาะ มันส่วนมีเนื้อก็มีนะ เพราะเฮาย่างมามันก็แหมเหมือนนะเนาะ
แม่น คันต้มมันสิเปื่อยเลยพ่อ
ต้มเปื่อยแล้วมันฟูขึ้นเลย
มันพุกขึ้นเลย
มันก็สิแซ่บอีกแบบนึง
ต้มให้มันร้อนรูดเข้าปากก็แซ่บอีกอย่างนึง ย่างก็แซ่บอย่างนึง
เดี๋ยวเหลือเฮา นะ แกงใส่เส้นร่อนมื้อ
อืม
ของที่มันต้อง นั่งกินเล่นๆไป เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม แม่จับไหม
มา
จังสิแม่
อืม
นี่แม่ เป็นซี่โครงอยู่แม่
หอมเลยเนี่ย
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหม ว่า เห็นไหมเนี่ยมันเป็นซี่โครงไหม วัยรุ่นกับยาอิสาผู้เฒ่าแล้ว ผู้เฒ่าเขาก็ในแขวดีนะ
<laughs> อืม อืม
กินได้เบิด ลืมว่าน้ำจิ้มบัด มันนัว
นัวแล้ว <coughs>
งานนี้ความสุภาพบ่มีแล้วครับผม เลยคุณสมบัติละ ต้องขอโทษขออภัยละ
อืม
กินแบบนี้มันต้องแบบนี้
บอกว่าคืออยาก เจ้าของร้านเพิ่นก็ตัดให้เลย
กินให้เรื่อยๆไว้
<laughs> มันหอมดีเลย
แทะเลยแม่บ่ต้อง มาจะฝาดหัว
อืม
จิ้มแจ่วหน่อยมันจะเครียด โอ้ย
โอ้แซ่บ
บ่ต้องอิจฉาผมเด้อแขวผมดีเด้อ เดี๋ยวสิหาว่าพวกเจ้าคือกินได้ ของตายายมันธรรมดาดิ เพิ่น เบิดไปแล้วที่หาแง่งแล้ว ต่อ กินยังมันบัด
ตอนนี้แหนได้ก็ให้แหนก่อน
อีกหน่อยอีกประมาณ10 กว่าปีที่ได้โจทย์เนี่ย
กินกับผักชีเข้ากันดีมันหอม
สรรหามากินเนาะ เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งติเด้อ
ผู้ใดเห็นเพิ่นก็ลีดย่างลีดย่างลีใส่ <laughs> ย่างไปอยู่ในเตา
อันขายบ่ครับผมนะ ผมเอามากิน
เจ้าของร้านเพิ่นให้มาย่างเด้อ
เนื้อพวกนี้ส่วนมาก เขาเจ้าก็สิให้เฉพาะบุคคลแหล้วผม ส่วนมากก็จะเอาไปต้มมันเป็นน้ำซุป
แม่น ได้กินนี่พร้อม ได้กินเนื้อเปื่อยพร้อม
ในหม้อเนื้อเปื่อยนะ พวกเจ้าที่เอาไว้แบบนั้น เอาจับอันนี้ไว้แม่จับถาดไว้เด้อ เดี๋ยวมันสิพังสังกะยงศาลาการเปรียญลงไป จับเกี่ยวไว้ว่าโอ้โห แม่ งานนี่ มีงานกินครั้งนี้แหละเลอะที่สุด โอ้โห สุดยอดเลย เนี่ยมันมีเนื้อจะได้ครับ
เนื้อหลาย
นี่เห็นบ่นี่
เวลาเพิ่นต้มใส่ก๋วยเตี๋ยวยังได้หลายครับ
ว้ายน่ายกขึ้นเปื่อย
แม่น
อันนี้ อยากกินแบบนี้ซื่อๆนะก็เลยลอง
คืออยาก
เพราะว่า น้าห้อยก็ย่างหมูทุกมื้อเนี่ยนะ ก็เลยว่าว้าว่ะ
ต้องย่างเนื้อเบิ่งติ
เอาแม่ดึงไว้ ช่วยกันได้ไหมล่ะทำมาหากินได้ไหมล่ะ พอว่างลูก โอ้ย นี่เห็นป่ะน่ะเนี่ย มันเป็นเนื้อเลยครับเนี่ยเห็นป่ะ บอกแล้วอย่าอิจฉาข่อย
เวลาต้มมันยังผุเลย
แจ่วผมยังดี โอ้ พระธิดาบ่กินผัก
เอาสู้ๆ เนื้อมันเป็นริมเป็นริมดีเด้อ
โอ้ยเป็นดิเป็นดิ แซ่บอีกต่าง
ว่าสิเห็นแตะอยู่ร้านก็มืดอึมครึมอึมครึมอยู่
เขาจะบอกว่าเป็นมองโกเลีย <laughs> บ่เก่งกินสักขาด
ตำใจนุ่งกระแสบ แก้วบัก เคยเล่นไหม
เขาจะข้ามก่อน กินเนื้อ แห่นคือที่ว่าไหวแล้วครับผมคันแห่นเบิดเนี่ย ใช้เวลาเป็นชั่วโมง อันนี้เฮ็ดได้เบิ่งซื่อๆคันย่างอีหลีมันสิเฮ็ดได้บ่ ก็เลยเอา ลองมาเบิ่งแซ่บอยู่ครับผมแซ่บแซ่บ ย่าง แต่ก็
เนื้อมันหวานเด้
ต้องมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆในการที่จะ เฮาสิมาย่างเลยมั่งเนื้อนี่มันสิ ข้อเสียของเนื้อคือเวลามันแห้งกับแบบมันสิติดกระดูก
มันสิเหนียว
มันสิเหนียวมันสิดึงบ่ออก ดังนั้นเราต้องมีเทคนิคในการเฮ็ดให้เนื้อมันยุ่ยก่อน คือโดยการ ต้มนิดนึง
จ้ะ
ต้มให้มันสะดุ้งไฟให้กระดูกมันร้อนบัดนี้พอปั๊บเฮาออกมาปั๊บเฮาเอาออกมาเลย แล้วก็มาใส่เครื่องปั๊บย่างเลย
ต้มจัง50%เนาะพอเนาะ
เพิ่นสิร่อนออกเลย เทคนิคง่ายๆครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะครับผม
มื้อนี้ย่างกระดูกเสือแซ่บ
ย่างกระดูกเสือ
เดี๋ยวมื้ออื่นจะเปลี่ยนเมนูเป็น ต้มซุป
ทดลองแขวทดลองแขว
<laughs> ได้สองเมนู จ้ะ
ทดลองแขวผู้เฒ่า
ลองย่างมากินอ่างบางกัน
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า